ป๊าด พี่น้องครับ นกป่านกป่า เสียงบักโคตรใหญ่เลย เบิ่งเสียงมัน ได้ยินบ่ กุกกุกกือกุกกุกกือ กุกกุกกือ เสียงใหญ่กว่านกลูกผสมผมอีกกุกกุกกือ กุกกุกกือ นกต่อผมอยู่กกไม้นับจากนี้ไปกกที่สี่ครับเห็นบ่ไม้เขียว นกป่าอยู่นี่ครับ มาต่อนกอยู่หอโดดครับ ตาย้านครับ ตอนนี้นกป่าครับบินเข้าเป็นคู่นะครับตัวผู้กับตัวแม่ ตัวแม่บ่รู้แต่ว่าตัวผู้นี่เสียงใหญ่แรงครับเสียงตัวที่ผมถ่ายให้เบิ่งก่อนหน้านี้ครับ คือนกผมนี่เสียงกลางกลายเป็นเสียงน้อยเลยตอนนี้กำลังคู่แข่งกับบักเสียงใหญ่นกป่าครับ เห็นแม่สาวผมบ่ร่วมต้นแล้วครับร่วมต้นแล้วทั้งเอื้อนทั้งคู่ยังวะ ถ้าเบิ่งเนาะครับ คือเงียบเนาะบัดนี้ คือเงียบ ยังเงียบแหมเสียง เสียงพะเนียดฟาดตับบัดนึง มึงอย่าจื้อมึงอย่าจื้อ เสียงพะเนียดฟาดตับบัดนึงเสียงพะเนียดฟาดตับบัดนึง ฟาดตับบัดนึง ฟาดตับบัดนึง ถือบ่ ถือบ่ นกป่านกเขา นกต่อคู่ เรียบร้อยครับ แต้มสองครับต่อต่อกันเลยครับหมึกเสียงไง มึงจะเจอ ตัวนี้จะแน่ก็เก็บครับเก็บแน่นอน เสียงโคตรไง เอาลงกันได้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเสียงไงครับเสียงแบบคันนกผมเสียงระดับห้า ตัวนี้สิประมาณสิบเลยครับ นกผมกลายเป็นเสียงหน่อยเลยอะ คู่แข่งกับมัน จนนกผมย่านเนาะ เนี่ยกับนกผมอีก โอ้มันคงจบปลดกันได้นะครับมาตัวนี้ผมจะได้กับเก็บ นี่นะครับเสียงไง ดังเป็นจังซี่เนาะครับ ผมจะจำไว้เลย ดังนกเสียงไงเป็นจังซี่ ไงแบบเสียงต่ำแห้งครับ จากนกปีใด แต่ไงอีหลีไงก็นกต่อผมครับ ดากน่าจะมีบัวแต้มนิดนึงครับ พี่ไหมหมดง่ายไหมเปรียบเทียบกับนิ้วผมไหม กู้กากกากเลยครับ เนี่ยง่ายกว่านกต่อผมอีก <laughs> จนนกต่อผมย่านนะ <laughs> อืด ผมใส่เบิ้งขานะครับ ผมว่ามันขานกพิราบ เบิ้งเนี่ย ว่ามันขานกพิราบไหม ใหญ่ ในกล้องบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าใหญ่อีหลีครับ อืดตรงนี้ <laughs> เบิ่งเด้อครับ ตัวใหญ่เลยเลยบักเต็มเลย แต่ผมจิจำไปเลยว่า เขาเจ้าว่า ดังนกเสียงใหญ่มันสิรูใหญ่แม่นบ่นี่ครับ เป็นจั่งซี้เด้อครับ นี่ครับป๊าดจนนกต่อผมย้านแหม เอาลูกเอา เอา เอา เอาย้านบ่ โอ้ยย้านเลย มื้อเช้าที่ปล่อยไปก็ อั่น แต้มแต้มหนึ่งนะครับ แต้มหนึ่ง อันนี้แต้มสองติดต่อกันเลย เอาลูกเอา เออ เออ นะครับ เปรียบเทียบกับนกต่อผม ขนาดนกป่ามันหลอบเดะนี่ ตัวหั้นนี่นกนกต่อผมสู้นะครับ สู้เลย แต่ว่าตัวนี้คือ คือน่าสิย้านนะครับ เอา ตอนนี้ผมลกขนปีกขนหางออกนะครับ ผมสิเอา มึงมันจำได้บ่ เอาลูกเอา เอา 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 เอาจำได้บ่